สวัสดีครับดุ้งครับ jacky นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในช่วงเปิดใจคุย เปิดใจคุยในวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องการกลับมาของสองการ์ตูนในตำนาน ก็ตามมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะ รสชาติถึงออกมาได้เข้มข้นซะขนาดนี้ ก่อนที่ผมเนี่ยจะมาทำคลิปนี้นะ ผมก็ได้มีโอกาสไปอ่านคอมเมนต์ในหัวข้อของเปิดใจคุยของแต่ละคลิปที่ผมได้ทำทิ้งไว้ ไหนมาดูกันซิว่าเพื่อนๆเขียนคอมเมนต์อะไรบ้าง เผื่อผมเนี่ยจะสามารถเอาไปทำเป็นคลิปต่อไปได้ ผมชอบกินไก่ เออ เออ เออเนาะ เออ ผม ผมก็ชอบกินไก่ ไหนดูคอมเมนต์ต่อไปซิ ใช่กอร์ดอนแรมซี่หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้อะไรแล้ว ผมเนี่ยกอร์ดอน jacky เคยดูคลิปข้าวผัดกิมจิปะล่ะ หนู โอเค เออ คอมเมนต์น่ารักจริงๆ ให้หัวใจแล้วกัน จุด <laughs> คนดูของผมเนี่ย คอมเมนต์กันดีมากเลยนะเนี่ย ข้าว chicken ของงองแงงกับเงงาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย เป็นไอเดียดี ไอเดียดี งองแงงกับเงงาเนี่ยชอบจริงๆ จดไว้แล้วนะครับ พี่ครับ ผมขอ S S S D ตอนจบได้ไหมครับ รู้ใจผมจริงๆ คิดว่าจะทำอยู่แล้วนะ <laughs> Courage กลับมาแล้วมา collab กับ Scooby-Doo จ้า เฮ้ย จริงดิ เป็นไอเดียทำคลิปที่ดีจริงๆ ก็เพราะด้วยไอเดียของเพื่อนทุกคน มันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับ และการที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาสนับสนุนผมเนี่ย มันก็ช่วยผลักดันให้ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาได้ทุกสัปดาห์ และออกมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ เพราะเหตุนี้ผมได้ตัดสินใจที่จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการกลับมาของการ์ตูนเรื่อง Scooby-Doo และ Courage the Cowardly Dog สำหรับสัปดาห์นี้ ซึ่งพอผมได้ยินแล้วเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่าผมดีใจมากๆ โอ้โห อายุขนาดนี้ยังสามารถดีใจกับการ์ตูนเด็กๆได้นะ jacky เพราะมันก็คือการ์ตูนในความทรงจำของพวกเราทุกคนนี่ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาเริ่มแยกวิเคราะห์ตัวอย่างหนังของ Straight Outta Nowhere Scooby-Doo Meets Courage the Cowardly Dog โดย Warner Brothers ที่ได้ลงเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว ผมจะมาแอบบอกประวัติสั้นๆ ของการ์ตูนทั้งสองเรื่องนี้ก่อนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ อ๋อ และผมเกือบลืมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ Warner Brothers คือเจ้าของของ Cartoon Network ทุกๆคนเนี่ยไม่ต้องตกใจเลยนะว่าแบบ Cartoon Network หายแล้ว Cartoon Network เลิกทำ Courage แล้ว หรือขายลิขสิทธิ์ให้กับ Warner Brothers เปล่าเลย พวกเขาก็ยังทำอยู่ และเป็นผู้สนับสนุนการสร้างเรื่องนี้อีกด้วย โอเค กลับเข้าเรื่อง Courage the Cowardly Dog หรือที่รู้จักกันในหมู่คนไทย Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญเป็นการ์ตูนแนว Horror Comedy Cartoon ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดย John Russell Dilworth และถูกนำมาฉายในช่อง Cartoon Network ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และนอกจากนี้ Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญยังสามารถนับเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่น่ากลัวที่สุดของยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เหมือนที่ผมเคยพูดไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ ถ้าให้เปรียบเทียบกับการ์ตูนเรื่องอื่นๆในช่วงเวลานั้น Courage ได้นำภาพเสียงและ ซี จี ไอ ที่แปลกใหม่เป็นอย่างมากมาใช้ในการทำให้เกิดลักษณะพิเศษส่วนตัวที่ฝังลึกเข้าไปในสมองของคนหลายๆคน และด้วยความแปลกประหลาดอย่างนี้นี่แหละ จึงทำให้เรื่องนี้ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน เออเดี๋ยวเดี๋ยว jacky นั่นมันเพลงไม่ใช่เหรอ โอเค กลับเข้าเรื่องกันนะ และถ้าจะสรุปทุกตอนของการ์ตูนซีรีส์เรื่องนี้แล้วสั้นๆ
ลูกหมาที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งเมอร์เรียลไปพบเข้า เธออยู่ในเมืองโนแวร์กับสามีของเธอที่ชื่ออูซิตแบ็ก แต่เรื่องน่าขนลุกมักจะเกิดขึ้นในโนแวร์เสมอ เคอร์เรจจะต้องปกป้องบ้านใหม่เอาไว้
ก็ทำนองนั้นนะครับ เหมือนที่นักข่าวได้พูดไว้ ส่วนเรื่องของ Scooby-Doo ฉบับแรกเริ่มเนี่ย ได้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยวิลเลียมฮานาและโจเซฟบาเบรา โดยทุกๆตอนของ Scooby-Doo จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่พยายามไขปริศนาที่เกิดขึ้นอยู่ในเมืองของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับการหายตัวไปของคนในเมือง กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็สามารถไขปริศนาได้ตลอด แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นทั้งหมดโดยคนร้ายของตอนนั้นๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับ Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญที่เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีพื้นฐานอยู่บนโลกเหนือความเป็นจริง อย่างพวกภูตผีปีศาจ ซึ่งเรื่อง Scooby-Doo มีตัวละครหลักอยู่ สี่ คน ได้แก่ Fred Jones, Daphne Blake, Velma Dinkley และ Shaggy Rogers กับหมาพูดได้อีกหนึ่งตัวที่มีชื่อว่า Scooby-Doo และความสนุกของการ์ตูนซีรีส์เรื่องนี้ก็จะอยู่ตรงที่พวกเขาทั้งห้าเนี่ยต้องไขปริศนาด้วยเหตุและด้วยผล เพื่อที่จะจับคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นๆ ทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับสำหรับการ์ตูนทั้งสอง ฟังดูเป็นเรื่องที่สนุกใช่ไหมครับ และเพื่อนๆก็ไม่ผิดหรอกครับที่บอกว่า สอง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สนุก เพราะมันสนุกจริงๆนะครับอ้อและถ้าใครยังไม่ดูคลิปของผมเกี่ยวกับการ์ตูน สอง เรื่องนี้ก็คลิกเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ และเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงรักการ์ตูน สอง เรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เรากลับมาดูตัวอย่างหนัง Straight Outta Nowhere Scooby-Doo Meets Courage the Cowardly Dog กันเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เจ้าที่ผมไปหาข้อมูลมา เรื่องนี้เนี่ยจะถูกฉายในวันที่ สิบสี่ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจะอยู่ในรูปแบบของ The Movie อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมจะได้ไปอ่านและกดหัวใจให้ มาเรามาเริ่มวิเคราะห์ตัวอย่างหนังนี้กันเลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิป เรามาอ่าน description ที่เขียนอยู่ด้านล่างของตัวอย่างหนังกันก่อนนะครับ เผื่อพลาดข้อมูลอะไรสำคัญ อย่างที่เห็นคลิปนี้ได้ถูกโพสต์ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน หก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรง description ถ้าจะสรุปสั้นๆ เขาบอกว่าเป็นเรื่องแอนิเมชันสุด original กับการกลับมาของหมาแสนรู้ทั้งสอง Scooby-Doo ร่วมกับ Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญ โดยทั้งสองจะมาช่วยกันดมหาสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในเมืองโนแวร์ซึ่งเป็นบ้านของ Courage และเจ้านายของเขา อูซิส และ Muriel Bad กลุ่มนักสืบเยาวชน เฟร็ด เวลมา แดฟนี่ แชกกี้ และหมาของพวกเขา Scooby-Doo ต้องมาเผชิญกับสิ่งแปลกประหลาดอย่างเช่น ตัวจักจั่นยักษ์ และลูกสมุนของมัน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทั้งสองกลุ่ม Scooby-Doo และ Courage จึงได้มาจับมือช่วยกันไขปริศนาในครั้งนี้ และสรุปจะจบอย่างไร Scooby-Doo และ Courage จะสามารถต่อสู้กับฝูงแมลงยักษ์นี้ได้ไหม พยายามอย่ากลัว เพราะเราหมาทั้งสองขอท้าพวกคุณ โอเค ตรง description เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เรามาเริ่มดูตัว trailer กันเลยนะครับ เริ่มมาเราก็จะเห็นนะครับ เหมือนตัว Scooby-Doo เองเนี่ยกำลังหลงทางอยู่เนาะ และไม่หลงที่ไหนก็ดันไปหลงที่เมืองโนแวร์ซะได้เนาะ และจึงไปเจอกับเจ้า Courage กับฝูงแมลงที่กำลังจะจ้องเล่นงานพวกเขาอยู่ แต่ก็ยังโชคดีที่พวก Mystery Incorporated หรือว่าพวก Fred, Daphne, Velma และ Shaggy ดันมาช่วยพวกเขาไว้ทัน และตอนนี้เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าพวก Mystery Incorporated เนี่ยและ Muriel Bash ในฉากนี้ ถ้าเราดูดีๆอีกทีนะ พวกเราเนี่ยก็จะสามารถเห็นตัวร้ายอย่าง Cats ปรากฏเป็น Easter egg เล็กๆ ในซีนนี้ได้อีกด้วยนะ ก็ดูจากพวกรูปปั้นแล้วเนาะ พอที่พวกเขาทั้งหมดเนี่ยได้ไปเจอกับตัวจักจั่นยักษ์แล้วเนี่ย มันทำให้พวก Mystery Incorporated งงเป็นอย่างมาก เพราะขนาดที่ใหญ่เกินความเป็นจริง ซึ่งเราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า Scooby-Doo เป็นเรื่องที่เอนไปทางด้านของความจริงซะมากกว่า โดยปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยนั้นจะมีเหตุและก็จะมีผลมารับรองอยู่ตลอดเวลา และจะมีคนร้ายอยู่เบื้องหลังปริศนานั้นๆมาโดยตลอด ซึ่งตรงข้ามกับเรื่อง Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญที่จะมาแบบจัดเต็มอะเนาะ ภูตผีปีศาจมาครบหมดเลย เพราะเหตุนี้มันไม่แปลกเลยนะที่พวก Mystery Incorporated เนี่ยจะไม่เข้าใจถึงเหตุการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นอยู่ในเมืองโนแวร์เพราะเรื่องแปลกๆชอบเกิดขึ้นในโนแวร์เนาะเวลมาจึงหาคำอธิบายยากว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นเช่นนั้น อย่างที่เห็นเรายังสามารถเห็นพวกตัวละครน่ากลัวน่ากลัวจากซีรีส์เรื่อง Courage อยู่เต็มไปหมดใน trailer เลยนะ ซึ่งดูในด้านของตัวเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยจากตัวอย่าง trailer ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ดูรวมๆแล้วผมขอบอกเลยว่าผมชอบมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะการที่พวกเขาเนี่ยยังสามารถเก็บความคลาสสิกจากเรื่องของต้นฉบับและเรื่องของตัวเองได้อยู่ และใส่รวมกันได้อย่างพอดิบพอดี และทำได้ดีแบบไม่น่าเชื่ออีกด้วย อย่างตอนประตูวิ่งไล่จับกัน หรือตอนที่กินข้าวเยอะๆเนี่ย ก็จะมาจากเรื่อง Scooby-Doo ใช่ไหมครับ ส่วนตอนที่ไม่ make sense หรือว่าดูการ์ตูนสุดๆ อย่างตอนที่เจ้า Courage กรีดแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยแตกออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มาจากเรื่อง Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญเนาะแบบอะไรที่มันไม่ make sense ผมคิดว่าโดยรวมเรื่องนี้ได้นำองค์ประกอบดีๆ ของแต่ละเรื่องมารวมกันได้อย่างดีเลยทีเดียว และผมก็รอถึงวันที่มันจะถูกฉายออกมาไม่ไหวแล้ว <sighs> ตื่นเต้นจริงๆ สรุปสั้นๆนะครับ ผมชอบตัวอย่างหนังนี้มากๆ และแนวทางที่พวกเขาเนี่ยกำลังเลงอยู่ ก็ดูจากยอดไลค์เนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทุกคนบนโลกนี้เนี่ยถูกใจคลิปตัวอย่างนี้มากๆซะขนาดไหน แถมพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ art style แบบ Be Cool Scooby-Doo อีก เพราะเหตุนี้ผมคิดว่าคนเราทุกเพศทุกวัยก็ยังสามารถมีความสุขกับการดูการ์ตูนได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะถ้าเป็นการ์ตูนในความทรงจำของพวกเราอีกด้วย เอาจริงๆทำอะไรเนี่ยหรือว่าจะดูอะไรทำแล้วหรือดูแล้วตัวเองมีความสุขก็ดีพอแล้วล่ะครับ ถ้ามันไม่ได้ทำให้คนอื่นๆเนี่ยเดือดร้อนก็ทำต่อไปนะครับ ผมเอาใจช่วย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ กับช่องของผมที่ Jacky Lam แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ โชคดีครับ